สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรัชนีอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันวิธีทำกระทงลอยจากมะละกอค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือมะละกอนะคะ ครูใช้มะละกอดิบนะคะ สีขาวแล้วก็มะละกอที่แก่จัดหำๆนะคะ อันนี้ออกแดงส้มแล้วนะคะ ใช้เป็นมะละกอสองสีนะคะ แล้วก็ฐานค่ะอันนี้คือต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยนะคะ ขนาดก็แล้วแต่เราต้องการเล็กใหญ่นะคะ แล้วก็มีใบตองค่ะ ใบตองตานีนะคะ เอาไว้หุ้มฐานค่ะ มีดค่ะ อันนี้จะเป็นมีดหั่นนะคะ แล้วก็มีดสองคม กรรไกร ไม้บรรทัดนะคะ มีไม้บรรทัด แล้วก็เข็มหมุดค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือธูปเทียนนะคะ ทำกระทงลอยนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้แต่ธูปก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ธูปเทียนนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ เราจะทำกลีบ แต่ก่อนที่จะทำกลีบเราต้องฝานนะคะ เราใช้มีดสองคมนะคะ ฝานมะละกอให้เป็นแผ่นบางๆก่อนนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะยังไม่สวยนะคะ เราก็จะฝานไปเรื่อยๆนะคะ เราฝานแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็วัดนะคะ สีขาวนี้ครูจะใช้ความยาวนะคะ ของกลีบ ก็ประมาณนะคะ ประมาณห้านิ้วนะคะ ประมาณห้านิ้วนี้มะละกอสีส้มนะคะ หรือว่าสีแดงส้มเนี่ยนะคะ กลีบชั้นที่หนึ่งจะยังไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็เอาไว้ก่อนนะคะ ฝานเหมือนเดิมค่ะ ใช้มีดสองคมนะคะ จะทำง่าย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็วัดดูนะคะ ครูจะใช้ความยาวประมาณ ห้าถึงหก นิ้วแล้วแต่นะคะ มะละกอของเราจะมีสั้นมียาวทำกลีบเล็กกลีบใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็แต่งนะคะ ให้สวยงาม ความยาวของกลีบจะขึ้นอยู่กับลูกมะละกอด้วยนะคะ ถ้าลูกมะละกอเราใหญ่แล้วก็ยาวมันก็สามารถทำกลีบใหญ่ได้นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณหกนิ้วนะคะ พอเราฝานมะละกอได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีพับกลีบกันนะคะ วิธีพับกลีบแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่น ครูจะทำชั้นชั้นล่างสุดก่อนนะคะ แถวที่หนึ่งก่อน ครูจะใช้สีขาวนะคะ เราจะเลือกสีขาวขึ้นมา อันนี้ถ้ายาวไปเราตัดได้นะคะ สามารถที่จะตัดออกได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ห้าถึงหก ชั้นล่างนะคะ จะใช้ยาวหน่อย ทีนี้พับกลีบค่ะ พับไขว้นะคะ ให้เอาด้านซ้ายมาก่อนค่ะ จะเอาซ้ายเอาขวาก็ได้นะคะ แต่ให้ไปทางด้านเดียวกันนะคะ อันนี้ครูพับซ้ายก่อน แล้วก็ คือขวาทับซ้ายนะคะ อันนี้คือ กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองนะคะ ครูจะใช้สีส้มนะคะ สีแดงส้มเป็นกลีบที่สอง ให้วางระยะนะคะของกลีบให้ลดต่ำลงมานะคะ ก็ขวาทับซ้ายเหมือนเดิม ได้กลีบที่สอง นะคะ นี่คือกลีบที่สามนะคะ จะทำสามชั้นหรือสี่ชั้นก็ได้ แต่วันนี้ครูจะทำสามชั้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ สามารถที่จะตัดแต่งได้นะคะ ตัดแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปค่ะ สังเกตนะคะ ฐานครูหุ้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือใช้ใบตองหุ้มนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ เราดูกลีบที่สองใหม่อีกครั้งนะคะ พับเข้ามาค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ซ้ายขวาทับซ้ายนะคะ เราพับซ้ายเข้ามาก่อน ทีนี้เราก็ วางนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ส่งกลีบ ส่งกลีบให้เท่ากันนะคะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ ก็สวยแล้วค่ะ แล้วก็วางรอบแบบนี้นะคะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ ใช้สีขาวเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ครูจะใช้สีขาว นะคะ ไล่สองกลีบนะคะ ชั้นที่สามถึงจะเป็นสี แดงส้มนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไล่ไล่สีนะคะ ทำให้สวยขึ้นค่ะ ทีนี้เวลาเราติดกลีบชั้นที่สองนะคะ เราจะลดลดต่ำเข้ามา กลีบของเราจะเล็กลงนะคะ ชั้นที่สอง ความยาวของกลีบจะสั้นลงนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ กลีบที่หนึ่ง ทำง่ายมากค่ะ ทำง่ายแต่สวยนะคะ ก็จะเป็นการไล่สีนะคะ ไล่สีสวยงามมาก นะคะ แล้วก็วางสับวาง นะคะ ทำอย่างนี้จนรอบเลยนะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ ทีนี้ กลีบสุดท้ายของชั้นที่สองแล้วค่ะ ลองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้กลีบสวยๆ เราก็ตัดแต่ง นะคะ ก็จะลงล็อกพอดีเลยค่ะ นะคะ ชั้นที่สอง เรียบร้อยสวยงามแล้วค่ะ ทีนี้เราจะทำตรงกลางนะคะ เราจะใช้สีขาวนะคะ ทีนี้เราจะเราจะฝานด้านขวางนะคะ เมื่อกี้นี้เราทำกลีบเราทำด้านยาว ทีนี้เราจะตัดด้านขวางค่ะ นี่นะคะ เราได้กลีบด้านขวางแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แต่งกลีบ นะคะ ให้สวยงาม เราจะวางซ้อนกันค่ะ จะตกแต่งแบบง่ายสุดนะคะ ทีนี้ตรงกลางนะคะ เราจะจับกลีบขึ้นมาที่เราเราทำเอาไว้นะคะ เราจะม้วนซ้อนกันเลยค่ะ นี่ จะทำให้ง่ายๆนะคะ วันนี้ทำให้ง่ายสุดนะคะ สำหรับคนที่ฝึกทำใหม่นะคะ ก็จะทำได้นะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก เราจับกลีบซ้อนเข้าไปค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการวางกับพื้นแล้วก็หมุนก็ได้นะคะ ช้อนซ้อนกลีบนะคะ ก็วางเสริมเข้าไป กลีบใหญ่อย่าอยู่ด้านนอกนะคะ เราสามารถที่จะเสริมเข้าไปเยอะๆได้ตามที่เราต้องการดอกใหญ่ดอกเล็กนะคะ ทีนี้เราสามารถใช้หมุดนะคะ กดเข้าไปค่ะ นะคะ มาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็วางลงไปตรงกลาง ก็จะเป็นดอกกุหลาบสวยๆนะคะ โดยการทำซ้อนซ้อนกันก็จะสวยได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ สวยงามเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้สวยงามนะคะ เราก็ตกแต่งด้วยธูปเทียนนะคะ พร้อมลอยค่ะ เทียนเพื่อให้เสียบง่ายนะคะ เราก็จะใส่ไม้จิ้มฟันเข้าไป หรือบางคนอาจจะเอามัดติดกับก้านธูปก็ได้นะคะ ติดกับติดกับก้านธูปก็สามารถที่จะเสียบลงไปได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ นะคะ เราก็จะได้กระทงสวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำลอยเองหรือว่าจะทำไป จำหน่ายก็ได้นะคะ ก็ได้กระทงมะละกอสวยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีทำกระทงลอยจากมะละกอนะคะ ที่ครูมาแบ่งปันวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ